คีย์บอร์ดมือเดียวก็เป็นคีย์บอร์ดที่เราเอาไว้เล่นเกมหรือว่าทำงานตัดต่อต่างๆนะครับ เวลาที่เราพกพาไปนะครับ เราสามารถตั้งใช้พื้นที่ไม่มาก แล้วก็มีปุ่มเพียงพอต่อการเล่นเกม หรือว่าตัดต่อพวกนี้นะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่ทางด้านซ้ายใช้งานเป็นพวก knob พวกอะไรเอามาใส่เพิ่มได้ด้วยนะฮะ แล้วก็หลายๆท่านบางทีอาจจะใช้คีย์บอร์ดมือเดียวเป็นคีย์บอร์ดใช้ในการเล่นเกมมือถือด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวเป็นคีย์บอร์ดจาก Delux Game Titan T9 Pro แล้วก็มาลองใช้กันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับผมผ่องธันรัตน์พงษ์คณะเจริญกับ PGS OON Channel ของเราทำรีวิวสินค้าเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากมาย ถ้าท่านเข้ามาชมเป็นครั้งแรกก็กด subscribe กันไว้ได้เลยนะครับ เจ้าคีย์บอร์ด Delux T9 Pro ตัวนี้นะครับ ก็เป็นคีย์บอร์ดมือเดียวที่ ไม่ใช่ Mechanical Keyboard นะครับ เป็นสวิตช์แบบนิ่มๆ ธรรมดา มีระบบการ ghosting ที่ 6 ปุ่มด้วยกัน สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ ไม่เกิน 500 บาท แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ Full RGB ก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้ถึง 7 สีด้วยกัน เรามาแกะกล่องกันดูเลยนะครับ คู่มือพวกใบต่างๆที่ให้มาเนี่ยเป็นภาษาจีนหมดเลยนะฮะ ที่ Layout ของตัวปุ่มเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ตัวอุปกรณ์ภายในกล่องไม่มีอย่างอื่นมาเลย ก็มีตัวคีย์บอร์ดของเราเลยนี่นะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่ามันยี่ห้อ Delux หรือเปล่านะครับ มันมีเขียนว่า Delux อยู่ด้านหลังนะ แต่ว่าที่หน้ากล่องเนี่ยมันไม่ได้เขียนคำว่า Delux ไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับ รู้สึกว่าจะได้รางวัล Red Dot ด้วยนะฮะ เรามาดูที่ด้านของวัสดุนะครับ วัสดุทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เป็นพลาสติกทั้งอันนะครับ ทั้งตัวปุ่มทั้งตัวแป้น ตัวนี้ดีไซน์ปุ่ม Space Bar เขาจะมาเป็นอยู่ที่ตรงนิ้วโป้งเรานะครับ ไม่เหมือนกับตัวอื่นที่ตัว Space Bar จะออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็วัสดุที่รองมือด้านล่างเป็นยางนะฮะ กันลื่น ตัวนี้ตัวไฟนะครับ ก็จะเดินอยู่หลังปุ่มนะครับ แล้วก็ จะมียิงเป็นเลเซอร์ปุ่มด้วยนะฮะ แล้วก็ที่ขอบข้างๆนะครับ จะมีไฟด้วยนะฮะ ด้านหลังก็จะมีเป็นยางกันลื่น มันก็จะยึดแน่นเลยนะครับ เราลงแรงกดเข้าไปหน่อยนึงก็จะไม่เลื่อนนะฮะ แล้วก็ตัววัสดุของสายเนี่ยหุ้มเป็นผ้าถักตลอดทั้งเส้น ตัวหัว USB ก็เป็น USB 2.0 เคลือบสีทองก็ต่อใช้งานกับ PC ของเราได้เลย ตัวสายให้มายาว ตั้งแต่โคนไปถึงขั้วตรงนี้นะครับ 160 เซนติเมตร ในส่วนของขนาด dimension ของคีย์บอร์ดตัวนี้เผื่อท่านใดจะพกพาหรือว่าสงสัยว่าจะมาตั้งบนโต๊ะได้หรือเปล่านะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 16 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวด้านนี้ จากหัวคีย์บอร์ดมาถึง ตัวท้ายตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 26 เซนติเมตรนะครับ ในส่วนของปุ่มกดตัวนี้อย่างที่บอกไปไม่ใช่ Mechanical แต่ก็เป็นปุ่มกดที่ เป็นกึ่งยางๆนะครับ เวลากดลงไปเนี่ยมันก็จะมีเสียงเบาๆ ก็อารมณ์ประมาณคีย์บอร์ด Logitech ทั่วไป ในด้านของคีย์ที่ให้มาบนคีย์บอร์ดตัวนี้ เราก็จะมีปุ่มฟังก์ชันพื้นฐาน ESC ปุ่มเปลี่ยนภาษา ปุ่ม Tab Shift Control ตัวนี้ไม่มีปุ่ม Windows มาด้วย แล้วก็ด้านบนเป็นปุ่มฟังก์ชัน F1 ถึง F5 แล้วก็เป็นปุ่ม QWERTY 1 ถึง 6 QWER แล้วก็ T เนี่ยมันเปลี่ยนเป็น P กับ G นะครับ ที่แปลกจากตัวอื่นเลยเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมาะเอาไว้เล่นเกมไอ้ LOL แต่ว่าด้วยการใช้งานกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปเราก็สามารถ map ปุ่มคีย์ลัดต่างๆ ภายในเกมเข้ามาในปุ่ม 2 ปุ่มนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ถัดไปเรามาดูเรื่องฟังก์ชัน เราสามารถต่อพอร์ต USB เข้ากับคอมพิวเตอร์และเริ่มใช้งานได้ทันทีเลย ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์ ไม่ต้องลง driver ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผม พอเราต่อคีย์บอร์ดกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อย เราสามารถใช้ฟังก์ชันการเล่นแสงสีต่างๆ ของคีย์บอร์ดตัวนี้ได้ ในการเซตค่าต่างๆ เราต้องใช้ปุ่มคีย์ที่มีอยู่แล้วตรงนี้นะครับ โดยที่ มันจะมีบอกในคู่มือตรงนี้ เป็น ESC บวก Tab ก็จะเป็นเปลี่ยนสีนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนมันก็จะ delay แป๊บหนึ่ง 1 2 3 แล้วก็ที่เปลี่ยนได้เป็น ESC บวก Shift จะเป็นการเปลี่ยนโหมด ของไฟ ปิดไฟ เปิดไฟ แล้วก็ไฟหรี่ มีแค่ 3 โหมดนะตัวนี้ แล้วก็เป็น ESC บวก WS ก็เป็นการเพิ่มหรี่ไฟ แต่เป็นในกรณีที่ไม่ได้เปิดไฟหรี่เท่านั้น ถ้าเปิดไฟหรี่แล้วฟังก์ชันนี้ไม่ work นะครับ การปรับระดับไฟก็มี 4 ระดับนะครับ มีปิด มี 1 2 3 แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายจะเป็นกด ESC กับ B นะครับ ถ้าเรากดฟังก์ชันนี้ตัว WSAD จะกลายเป็นปุ่มลูกศรนั่นเอง ในการปรับโหมดตรงนี้เราก็กด ESC กับ B ไปอีกครั้งหนึ่ง WASD ของเราก็จะกลับกลายเป็นตัวอักษรเหมือนเดิม การปรับใช้งานโหมดฟังก์ชันก็มีเพียงเท่านี้นะครับ